การแนะนำรถครอสโอเวอร์หรือ SUV รุ่นใหม่ของ Mazda ที่ใช้รหัสตัวเลข 2 หลักอย่าง CX-30 อาจจะไม่ใช่รุ่นเฉพาะกิจ ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อกระตุ้นยอดขายในตลาดบางกลุ่มเสียแล้ว แต่มันคือการวางแผนอย่างเป็นระบบของ Mazda ที่เตรียมเปิดตัวรถใหม่รุ่นตัวเลข 2 หลักในอนาคต เมื่อเว็บไซต์ spider7.com ได้เผยว่า Mazda ได้ขึ้นทะเบียนเครื่องหมายการค้าสำหรับรถยนต์ใหม่หลายรุ่น และหนึ่งในนั้นก็คือ CX-50 ที่คาดว่าจะมาทำตลาดทดแทน CX-5 ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า และบางทีมันอาจจะเป็นรุ่นที่เข้ามาเสริมในตลาดเหมือนกับ CX-30 ที่สามารถทำตลาดไปพร้อมๆกับ CX-3 ตามที่เราเห็นในปัจจุบัน เว็บไซต์ดังกล่าวยังเผยอีกว่า Mazda CX-50 จะใช้แพลตฟอร์มขับเคลื่อนล้อหลังที่มีใช้กับรถซีดานอย่าง Mazda6 โฉมใหม่ด้วยเช่นกัน ทำให้มีความเป็นไปได้ว่า CX-50 อาจจะมีรุ่นไฮบริดขุมพลังเบนซิน 6 สูบบล็อกใหม่มาเป็นทางเลือกให้ด้วย โดยรุ่นบนจะมีทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบเรียง ความจุ 3.0 ลิตร และเครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบเรียง ความจุ 3.3 ลิตร นอกจากนั้นยังจะมีเครื่องยนต์ขนาดความจุ 2.5 ลิตร ทั้งที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในและระบบไฮบริด รวมถึงเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบเรียง ความจุ 2.2 ลิตร ที่ให้มาเป็นทางเลือกด้วย ในเรื่องของดีไซน์ภายนอก Spider 7 ได้เสริมว่า Mazda CX-50 จะยังคงใช้ภาษาการออกแบบโคโดดีไซน์ โดยเฉพาะด้านหน้าที่มาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ และกรอบไฟหน้าที่เรียวบาง ส่วนบั้นท้ายจะให้รูปทรงที่ดูคล้ายกับรถสไตล์คูเป้ ที่มีด้านหลังลาดต่ำลงไป เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้น ซึ่งอาจจะมีดีไซน์คล้ายกับ CX-30 ที่เปิดตัวไปแล้วก่อนหน้านี้ เว็บไซต์ดังกล่าวเผยว่าการเปิดตัว Mazda CX-50 อาจจะเกิดขึ้นในปี 2021 เป็นอย่างเร็ว หรือภายในปี 2022 พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ